เอาแล้วนี่กวางเสียง ตุบๆเลยนะครับ <laughs> เอาเรื่องเอาเรื่องกระบอกนี้ นี่กระบอกนี้นะครับตีตำไม้มา ยับยามาตัวใหญ่ นี่ อืม ตัวใหญ่นะครับขึ้นเลยอ่ะไปเลยอ่ะ นี่ สวัสดีครับผมบ่าวนัดนะครับ กาวันนี้นะครับผมพาทุกคนมาเหมือนเดิมแล้วนะแหลกกระบอกลันดักปลาไหลนะครับ <laughs> ก็ช่วงนี้ตามคลิปดูกระบอกลันดักปลาไหลยาวๆนะ เพราะว่าคนตกทุกวันเลยนะครับ น้ำก็เยอะขึ้นนะ ปลาไหลก็ดักได้นะครับช่วงนี้ โอเคครับมาเริ่มดูกันเลยนะผมมาถึงไม้เลยนะครับ กระบอกแรกนะครับอยู่ตรงนี้ ไม้ส่วนปาล์ม ไม่ได้นะครับยังมีเยื่ออยู่นะ นี่ มาแลกกันต่อกระบอกตีสอง ติดเนี่ย อืมได้ครับ กาวกูสองอ้างผมเป็นอะไรอ่ะ นี่นี่นี่ กาวกูนะครับ แต่ว่าตัวไม่ก็ไม่ค่อยใหญ่นะ นาดกลางนะครับใส่นาดกลาง กระบอกที่สองมีผู้นานครับกาวกูเลย ได้ครับได้ ตัวตัวนะ ใส่มันเล็กจังอ่ะ <laughs> ตัวเล็กพี่นะครับ ตัวเล็กมากจัง ตัวอย่างเงี้ยมันมีมั้งไหมอ่ะ เฮ้ย อะไรเก้าเก้า ไม่เจ็บปลาเลยนะครับ โอ้ เฮ้ยใจแข้งตือเลยตายแล้วนะครับ กระบอกนี้ก้าหู้นะ ก็หลายคนตามกันมานะครับว่าของผม ข้าวหูมากๆนะครับข้าวนะครับ นี่กระบอกนี่ นี่ ข้างงูครับ นี่ ตายเลย งูก็ก้าวนะครับเพราะว่าผมจ่ายเหยื่อปลานะในการดัก งูก็ก้าวมากินปลานี่แหละ ได้ครับเห็นแล้วนี่ เรื่องมาเลยนะครับ โอ้โหดินดินดิน ดินดิน <laughs> ดินแบบปนีตัวใหญ่นะครับ เฮ้ยตัวใหญ่เสียงวะดินแบบปนั้นนะครับตัวเล็กนะ แต่ดินแรงๆ ตัวเล็ก ตัวใหญ่ๆไม่ก่อยดินนะครับ วันนี้ได้แต่ตัวเล็กๆ ไม่ได้ นักนักกับกระบอกนี่ น้ำก็ไม่ค่อยออก อือหือ โดนตัวใหญ่แล้วครับ อย่างเป็นนะครับ เอาแล้วนี่กวางเสียง ตุบตุบเลยนะครับ <laughs> เอาเรื่องเอาเรื่องกระบอกนี้ ตัวใหญ่กับนักหึดเลย ทำไม้ไว้ก่อนนะ ตัวใหญ่ต้องเสียบหญ้านะครับตัวใหญ่ ความตายไม่ได้นะครับตัวใหญ่นี้ นี่นะครับทำไม้ไว้ก่อนนะ แล้วก็ใส่ในซอบเลยครับ ถ้าความตายปนีตัวใหญ่รุดแน่นอนนะ จัดไปครับได้ตัวใหญ่หนึ่งตัวแล้ว <laughs> ได้ไหม ไม่ได้ ได้นะครับกระบอกนี้ ตายแล้วห้างรอมาแต่นี้เลยนะ อืม ตัวใหญ่กันแล้วครับ ตายเสียเลยอ่ะ เสียดายนะ นี่ ไงล่ะ ตัวใหญ่กันแล้ว ได้ครับแต่ว่าตายลาวตัวนี้นี่ ดูเมือกนะครับ นี่ห้างออกมาแล้ว เฮ้ย ไม่ตายนะครับเป็นเป็นห้างลุกดิกเลย แต่ว่าเมือกมันออกมา อ๋อเก้าโกนะครับเป็นตัวตายตัว ตัวนี้ตายนะครับนี่ ถึงตาในเป็นอยู่ตัวนึงกันนะ ในหน้าน้ำเต็มเลยนะครับนี่ หน้าสัตว์เบ็ดนะครับ ก้นตกน้ำท่วมเลยนะครับบ้านผม มีตัวไหมครับบอกนี้ อ่าโดนแล้วครับ สวยๆครับ โดนแล้วครับผม อุ้ยลงน้ำแรงๆนะครับ โดนไหม ชัดเจนครับผมเห็นแล้วนี่เรื่องเรื่องอยู่ โดนนะครับ หืมเห็นแล้วครับโดนลาว โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ สวยๆครับ วันนี้ก็ได้ตัวใหญ่ๆหลายตัวอยู่นะ แลกกันต่อนะครับ อืม ลงไปแบบนี้โดนแน่นอนนะครับ แต่ว่าน่าจะตาย เหงือกออกวันนี้ ตายนะครับ ได้ตายก็ได้ตัวนะวันนี้ <laughs> ไม่รู้ตายได้หรือนะกระบอกลั่นก็ไม่ได้จมน้ำนะครับ ผมดักเพื่อน้ำเอาไว้แล้วนี่ เพราะว่าผมรู้นะครับ คนต้องตกนะ ผมก็เลยดักเพื่อไว้ ปลาไหลก็ยังตายนะ กระบอกสุดท้ายแล้วนะครับ ได้ไหมฮะได้ครับ นี่ที่นั่งแล้วครับผม ปิดตายได้สวยแล้วนะ กระบอกสุดท้าย ได้ครับ โอเคครับมาตีปลาไหลกันนะ นี่นะครับ วันนี้ได้หลายตัว ได้หลายตัวกัน นี่กระบอกนี่นะครับตีตำไม้มา ยับยามาตัวใหญ่ นี่ อืม ตัวใหญ่นะครับขึ้นเลยอ่ะไปเลยอ่ะ นี่ ตัวใหญ่มากนะครับตัวนี้ใหญ่สุดแล้วที่ได้วันนี้ เอาขึ้นลาว อ๋อ ใส่ลำหน่อยก่อนวะ <laughs> เมื่อกี้ขึ้นตัวนี้ เก็บไปก่อน อันนี้หน้าวัดตายนะ ตายนะครับตัวใหญ่ขอพับ อืม ตายตัวเป็นตัว สองตัวละ อืมนี่ครับสอง เจอตัวเล็ก อืม ตายหมดแล้วตัวใหญ่ๆ สามตัวแล้วนะที่ตายซึ่งนี่ให้เป็น ให้เป็นตัวตาเต็ดเพ <laughs> ตัวใหญ่ตายหมด ตัวนี้เป็นนะครับ อืมตายแล้ว ตัวเล็กๆเป็น อืมสองตัว นี่น่าตายละ ตัวนี้ตายไป ตัวนี้เป็นนะครับ ได้ ตัวนี้เป็น ขึ้นขึ้นขึ้น สอง อ่าขึ้นมีตาย นี่ เก้ากู เฮ้ยตาย ตายลาวแล้วครับตัวนี้ ตัวเล็กเป็น ตัวนี้ก็ตาย ตัวเล็ก อ่า เฮ้ย
Comentar ahí.
ตั้งตั้ง เอาขึ้นแล้ว นี่ตัวนี้ตายแล้วครับ ตัวนี้ตายแล้ว นี่ ตายมากจัง ตัวนี้เป้ตาย นี่ตัวเล็กๆ <laughs> ไม่ตายนะครับตัวตานี้ เป็น กระบอกลั่นก็ไม่ได้จมน้ำนะแต่ว่าปลาเลยตายหมดวันนี้ เหลือแต่ตัวเล็กๆ อืม ตาย ตัวนี้เป็นนะครับ หมดแล้วไหม หมดเลยอ่ะ อันนี้ตัวใหญ่นะใหญ่แต่เปลือนนะครับดีดีไม่ตาย ก็โอเคครับก็ได้เตะปลาไหลหมดแล้วนะลั่นจำนวน หกสิบกระบอกนะครับก็มาดูผลงานนะ ผลงานนี้นะครับที่ได้ ได้ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ใหญ่สุดแล้วที่ได้ ตัวใหญ่หลายตัวเลยนะครับแต่ว่าตายนะครับนุ่น ตายช่องสามกิโลได้เลยนะ ทีเดียว เป็นได้ประมาณช่องโลได้ <laughs> ขึ้นลาวขึ้นลาว โอเคครับผมสรุปว่าได้หลายตัวอยู่นะวันนี้ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ลากันไปก่อนนะเจอกันใหม่ลาคลิปหน้าสวัสดีครับผม ป่าเลยไปใกล้ก่อน